สวัสดีจ้า แม่ ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่3เดือนเมษายนปี2563ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ ออมสินนำเสนอในทุกๆวันมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังพร้อมเปรียบเทียบราคา สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันที่3เดือนเมษายนปี2563ซึ่งจะอ้างอิงราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นของวันที่2เดือนเมษายนปี2563ราคาตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่2เดือนเมษายนปี2563มีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด4ครั้งด้วยกัน แม่ ออมสินก็จะอ้างอิงราคาก่อนที่จะปิดตลาดของวันที่2นะคะ วันที่2ประกาศราคาครั้งที่4เวลา 15:13 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 24,650 บาทขายออก 24,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,210 บาท52 สตางค์ขายออก 25,350 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่2เดือนเมษายนปี2563ประกาศราคาครั้งที่4เวลา 15:13 น.เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นก็จะเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันที่3เดือนเมษายนปี2563นี้นะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ ออมสินนำเสนอในทุกๆวันมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้วันที่3เดือนเมษายนปี2563จะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งและจะมีราคาที่ปรับบวกขึ้นไปกี่ครั้งจะมีราคาที่ปรับลดลงมากี่ครั้งก็ต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะคะแม่ ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ ออมสินด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ